สวัสดีครับ พบกับYONJUNG channel เช่นเคยนะครับ สำหรับ คลิปที่ผ่านมานะครับ มียอดวิว ถึง 4,300 วิวนะครับ โอ้โหผมนี่ดีใจมาก มีกำลังใจทำงานขึ้นอีกเยอะนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็ FC ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมYONJUNG channel นะครับ แต่อย่าลืมชมอย่างเดียวไม่ได้ต้องกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้YONJUNGยังไม่ผ่านกฎของ YouTube เลยครับ ก็หวังว่าพี่ๆน้องๆ แล้วก็ท่านผู้ชมช่องYONJUNG channel ก็จะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เพื่อที่เราจะ มุ่งสู่1,000 sub ไปด้วยกัน เพื่อจะได้ผ่านกฎ YouTube ครับ ผมจะได้มุ่งไปตามความฝัน ไปถ่ายคลิปที่ไกลๆไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์ก แคลิฟอร์เนีย เท็กซัสอะไรทำนองนี้แหละครับ ตอนนี้เรายังไม่ผ่านกฎแล้วก็ไม่กล้าที่จะไปไหนไกลๆเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็แพงนะครับหวังว่า คนที่รับชมคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา อย่าลืมกลับมาช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ มุ่งสู่ 1,000 sub ไปด้วยกัน ถึงเวลานั้นเราจะเดินตามความฝันนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเต่าทำรังนะครับ หลังจากนั้นก็เราก็จะไป นัดทีมงานไว้ว่าจะไปว่ายน้ำพักผ่อนกันที่บ้านป้าจอยนะครับ มันมีเต่าครับ เต่าที่เป็นเต่าพันธุ์อะไรไม่รู้ครับ มาขุดรูอยู่ที่ในบ้าน แล้วก็ผมกำลังจะล่อให้มันออกมา แล้วก็จะจับไปปล่อยที่อื่นนะครับ เพราะว่าเต่าพันธุ์นี้มีคนเขาบอกว่า มันขุดรูลึกมาก มันจะขุดไปใต้ถุนบ้านทำให้บ้านเป็นโพรง แล้วก็ทำให้หลุมยุบขึ้นได้นะครับ ผมก็ดูแล้วโอ้มันขุดเยอะมากครับ ขุดไปไกลมาก ขุดไปตั้ง2 เมตรตอนวันแรกๆยังจับตัวได้อยู่ แต่ว่าตอนนี้จับไม่ได้แล้ว เพราะมันอยู่ข้างในลึก นี่แหละครับ นี่เดี๋ยวดูที่มันตอนมาขุดรูนะมันขยันมาก เข้าไปข้างในประมาณ2 เมตรนะครับ ที่ปากหลุมนี่ผมเอาดินเข้าไปถมเหมือนเดิมเดี๋ยวจะให้ล่อให้มันมาขุดออกแล้วก็เราก็จะได้จับตัวมันได้นะครับ จะเอาไปปล่อยแหล่งน้ำที่อื่นนะครับ เพราะว่า จะอยู่ในบ้านอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่าเวลามันเบื่อตรงนั้นแล้วมันจะมาขุดรูที่อื่นอีกทำให้ใต้ดินนี่เป็นโพรง จะทำให้เกิดหลุมยุบหลุมอะไรคลิปที่เต่าขุดรูอยู่นะครับ
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
ผมถ่ายไว้ ก่อนหน้านี้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปแอบดูการทำงานของเต่านะครับ รู้สึกว่ามีการทำงานอยู่นะครับ เห็นคุย ทรายออกมาเยอะเลยอ่ะ ซูมเอาซูม เห็นไหม มันสามารถเอาข้างในออกมาไว้ครึ่งนึงแล้วก็ถอยมาแล้วก็ออกมาข้างนอกเต็มเลยครับดูดิ มันจะขุดไปถึงไหนเนี่ยขุดลึกไปถึงบาดาลนี่ไง ครับสำหรับเต่านะครับ เราจำเป็นต้องเอาไปปล่อยในแหล่งน้ำหรือที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารนะครับ เพราะที่บ้านเรานี่ก็ไม่มีอาหารให้กินนะครับ ไม่ว่าเต่าหรือสัตว์ทุกชนิดที่ อยู่ใกล้ๆที่เราเห็นนะครับ ในประเทศอเมริกานี่เขาห้ามเลี้ยงครับห้ามให้อาหาร เพราะฉะนั้นเราต้องถ้าให้แล้วก็เหลือเอามาเลี้ยงให้เราจะผิดกฎหมายทันทีเลยครับเขาจะโดน ปรับหลายหมื่นครับ เพราะฉะนั้น เราจะพยายามให้มัน ออกมาแล้วก็ถ้าเห็นตัวมันก็จะจับไปปล่อยแหล่งน้ำที่มันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารนะครับ อันนี้มันในบ้านเราไม่มีอะไรมีแต่หญ้าผมก็ตัดทุกๆเดือนมันก็ไม่มีอะไรกินแล้วครับ นี่ครับขณะนี้เรากำลังเดินทางไปบ้านป้าจอยนะครับ จะพานางเอกสาว3 คนนะครับที่สัญญาไว้ว่าจะไปว่ายน้ำกันนะครับ อันนี้ก็เป็นโชเฟอร์นะครับ นางเอกสาวอยู่ตรงนี้ นี่
โชเฟอร์ไม่ใช่นางเอกสาว
โอ้โหนางเอกกลับมาจากแคโรไลนาเมื่อไหร่ครับ
2 วันแล้วค่ะ
ใครไปโคโรไลนา
2 วันแล้ว
นอร์ทแคโรไลน
นอร์ทแคโรไลนา
นอร์ทแคโรไลนา
า
กลับมากี่วันแล้ว
2 วันแล้วค่ะ
ทางโน้นอากาศเป็นไงบ้างครับ
อากาศดีมากเลยค่ะ
โอ้โห
ล้อมรอบด้วยภูเขา
คิดถึ งฟลอริดาเลยกลับมาใช่ไหม
ใช่
นี่บอกแฟนคลับหน่อยดิขอบคุณแฟนคลับหน่อยที่รับชมคลิป
เป็นแฟนคลับแล้วอ่ะ
4,000 วิวอ่ะ
อ๋อ ขอบคุณแฟนคลับนะคะ ที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe
มุ่งสู่1,000 sub ไปด้วยกันนะ
อือหือ
ครับผม โอ้โหวันนี้นางเอกคนนี้ก็ เตรียมชุดว่ายน้ำมาเรียบร้อยนะครับอย่างอันนี้คือบ้านป้าจอยนะครับ เอาวิ่งกันแล้ว เข้ามาในตัวบ้านก็เจอกับ สระน้ำครับนี่ วันนี้เด็กๆก็จะมาว่ายน้ำตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสระน้ำ ภายในบ้านนะครับบ้านฝรั่งนี่เขาจะมีสระน้ำอยู่ในตัว เดี๋ยวไปดูข้างในก่อนนะครับไปเจอเจ้าของบ้านก่อนไปดูทำเมนูอะไรมั่ง ฮัลโหล ฮัลโหลมาร์ค how are you ฮัลโหล how are you
ถึงว่าเล่นไม่ได้
นางเอกตัวน้อยเรานะครับมาแล้ว
มาเล่น
แล้วเรามาดูว่า
เตรียมมาฝนมันตกไงฟ้ามันแลบอะ
เออถ้าฝนตกก็
มันน่าจะถึงเย็นอะดูแล้วอะ
มันตก 40%นะ
เดี๋ยวค่อยแวะมาเล่นวันไหนก็ได้
มันตก40%
ดูเมนู
แหม
มีเมนูอะไรครับ
เราอีกทีก็หยุดวันอาทิตย์
อ๋อสวัสดีเจ้าของบ้านกันครับสวัสดีครับป้าจอยครับ
วันเดียว
สวัสดีค่ะ
สบายดีไหม
สบายดีค่ะ
ฝนตกเนาะ
ค่ะเสียดายฝนตก
เย็นๆสบายๆเหมือนกัน
นี่จอยคมมากอ่ะ
หน้าฝน
ตอนนี้
น่าเอาไปใช้ที่ร้านว่ะ
ทำ
เนี่ยเสียใจก็หยุดแล้วไปเล่น
ส้มตำนะครับ ปาปายา
กลางบ้านเลยนะ นั่นไงสวนผักสวนบ้าน
มันจะมีนกอะไรนะนกที่เขาอนุรักษ์ไว้ตัวใหญ่ๆอ่ะ
ลูกก็มีลูก
นกอะไร
4 ตัว 5 ตัว น่นมันจะบินมาจากไอ้
โอ้ดูดิ
ทางเหนือน่น
นั่งชิลข้างน้ำ
ชิลมาก
ชิลมากบ้านชิลมาก
เนี่ยดูดิมะเขือเทศเยอะมากเลยอ่ะ
เป็นไงไอ้นอร์ทแคโรไลนานี่จะเหมือนที่นี่ไหมอากาศ
ดอกอัญชัน
ฮะ
ใช่เหมือนอย่างเงี้ยแต่ว่ามีแต่มีเขา
อย่างนี้เลยเหรอ แต่มันมีภูเขาใช่ไหมมีป่ามีเขามีสัตว์ป่าเยอะไหม
ไม่ก็คงมีแต่ไม่เห็นอ่ะ
แจนบอกมาก็
ปวดท้อง
ทำเป็นอย่าง
แจนเจ๊ต้องเจ้ามาบ้านป้าจอยแล้วไอ้ค่ะ ถ้าแกงกินขนมจีนเลยป้าจอย ใครทำขนมจีน
เขาบอกว่าเผ็ดเกินไป
พี่แจนนะ
สวัสดีครับ
ปกติป้าแจนก็กินเผ็ดอยู่นะ
เขาว่าเขากินเผ็ดไม่ค่อยได้
กินเผ็ดแต่ไม่เผ็ดมาก
แล้วเขาพอเขามาครั้งนึงแล้วเขาก็ไม่อยากจะทิ้งโรเจอร์ ก็มีสาเหตุของเขา คุณยนต์นี่ดู อายุอ่อนกว่าแต่เก่าอีกนะ
โอ้
หน้าตาดีด้วยไง
หน้าตาดีด้วยค่ะ
ครับ
ไปทำอะไรมา
ไปหาหมอมา
ไปหาหมอ
ไปหาหมอ หมอก็ช่วยได้เนาะ เฮ้ยระวัง
อ๋อมาดูพริก
พริก
ดูพริกที่อเมริกานะครับนี่มาปลูกในบ้านได้นี่
พริกกะเพราต้นส้มโหระพาโอ้โห
มีหมด
โอ้กะเพราแบบสวยอ่ะ
มะกรูด มะกรูดใหญ่มาก
นี่ต้นพริกต้นใบตะเภานี่โหระพา ใบตะเภาก็มีครับกินได้นี่เก็บกินได้สามารถเก็บกินได้ครับโอ้นี่อะไรครับเนี่ย
ไส้กรอกอีสานค่ะ
หอมจ้ะ หอมออกนอกจอเลยอ่ะ
อืม
เนี่ยลงไปได้นะถ้าหากว่าไม่มีฟ้าร้องพวกนี้ลงไปได้
น่ากิน
น่ากินมาก
น่ากิน
ไปเลยไปเลยค่ะ
ชอบไหมบ้านป้าจอยชอบไหม
แม่ซื้อเลย
500,000อะป้าจอยตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ500,000 กว่า
ใช่ หงายหลังเลยอ่ะ
อืม
ถ้าจะขายก็ไม่มีหาต้องหาที่อยู่ก่อน
ลากดูสิ
อืม
คนใกล้ๆนะ เป็นไส้กรอกไม่ใช่ไส้กรอกข้าวนะใช่ไหมมันมีไส้กรอกถ้าสั่งไส้กรอกข้าวก็ได้แกบอก
ไม่ใช่ เออเอาข้าวทำเดี๋ยวทำกินดีกว่า
เลยพยายามจะ
อาทิตย์หน้า
ทำอะไรก็ได้ อร่อยอ่ะ
นั่นแหละ
เราจะได้
อร่อย
รายได้ร้านเรา
ส้มตำนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไก่ป๊อปอาย
แล้วยังไงอ่ะเหมือนร้านหนูมันก็มีลูกจ้างเอ้ยมันก็มีลูกค้าประจำอยู่แล้ว
ใช่ทุกคนค่ะทุกร้านมีลูกค้าประจำอยู่
แต่ถ้าอาหารเผ็ดก็
นี่อะไรมีเค้กด้วยเหรอ
ไม่ได้มาบ้านป้าจอยนานแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าโอมาเลยดีใจที่จะได้เห็น
เชิญนะครับ กินกันนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวได้ลงน้ำนะ
เดี๋ยวจะขอชิมมั่ง
นานเกินเหรอเอาพ่อไม่กินเหรออาลุง
เอากินตามสบายครับ
อ้าว
ป้าจอยมีด้วย
มีถั่วลิสงแล้วก็มีเหมือนกับถั่ว
พี่วานตักอันนี้ให้พี่
ฝักยาวนะมันเป็นสีม่วง
อืมไม่เป็นไร
นี่ส้มตำ เผ็ดๆไหม
กะว่าจะมากินอะไรจิ๊กจิ๊กจ๊อบจ๊อบ
ไม่มีคำว่าจิ๊กจ๊อกจริงจังทุกมื้อ หิว
ไม่มากินบ้านป้าจอยเนี่ยปกติเนี่ยไม่ใช่แค่นี้นะน้องคุกกี้เนาะอาหารแบบ
อืม
ไหนดูดิ
โอ้โหเลยอ่ะ
เยอะแยะเลย
วันนี้แบบโอ้นิดๆหน่อยๆพอ
อร่อยไหม
อืม แต่ว่า มะละกอไม่กรอบ
อืม
มะละกอจะสุกแล้ว สีส้มๆเดี๋ยวเอาไปแกงช่วงที่มีอย่างเงี้ยเป็นแบบ special
Spicy. <laughs>
กินส้มตำ
มีส้มตำ How is it papaya?
ข้าวเหนียวส้มตำ
Good.
ดูฝรั่งกินข้าวเหนียวส้มตำครับปะปะยาป๊อกป๊อก
ฝรั่ง Is papaya?
ฝรั่ง ฝรั่งอีปะพายา
White, white man.
อืม
อืม
You know more Thai people call white people ฝรั่ง
ของหวานของหวานของว่าง
ต่อด้วยของหวานนะครับมีแตงโม
ล้างเอง
อิดามาเมะถั่วและ
ถั่วและ
ป้าจอย
Somebody
โอ้ยไม่หรอกค่ะ
แล้วก็มีเค้กด้วยนะครับ
got
อือหือ
ยินดีต้อนรับ
อร่อยไหมไม่กินอ่ะ
ไม่เห็นตั้งนานแล้ว
ชิมมันนี่หน่อยชิมนี่หน่อย
ไม่ได้มาตั้งนานแล้วว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะไม่ได้เจอตั้งไม่ได้มานานมากแล้ว ตั้งแต่เมื่อไหร่
หวานเนี่ย
หวาน
ก็ตอนที่แป้งเสียหลังจากแป้งเสีย
ดูดิ
ใช่ค่ะ
ให้พ่อตัดให้พ่อตัดเลย เดี๋ยว
ให้พ่อตัดให้พ่อเป็นพ่อ
ให้คุณพ่อตัดเอง
Happy Father's Day
สายตาไม่เหมือนกัน
ชอบตรงนี้
ทับทิมกรอบแล้วก็มีขนมฉีก แล้วก็
ครับน้องเจสสิก้าก็จะกินเค้กนะครับ
บอกแล้วกลับมาไม่ให้ทำขนมแล้ว
แล้วช่องสิงคโปร์ครั้งแรก
เจสสิก้าน้องเซลีน่า
คุยกับพี่ติ๊กบอกว่ากินกลับมาไม่ให้ทำขนมแล้วนะ
อร่อยไหมครับ
เตรียมของเรียบร้อย
เตรียมแล้วจ้าเมื่อวานไปซื้อของมาแล้วจ้ะ
ครับหลังจากกินข้าวเสร็จรับประทานอาหารกันเสร็จนะครับ ก็ สาวๆแล้วก็นางเอกก็จะไปดูปลานะครับ
เต่าเต่า เต่าเต่า
โอ้โหปลาเยอะนี่
เต่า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 โอ้ยเร็วมากเลยอ่ะ
I think I saw the shell of it.
เออ
อันนี้มันตัวเล็กนะ
นี่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่น่าจะดูลึกๆนู่นน่ะ
นี่ ออกไปกลางนั้นนะเห็นเขาตกเวลาเขาตกกันเนาะ
เป็นปลาธรรมชาติอ่ะ
อันนี้ไป
ไอ้นี่เรือพายได้
ยืนอ่ะยืน
เรือยืนเรือยืน
เลอะ
ไป มันฉลาดเพราะมันเห็น ติดเบ็ดมันไม่กินอ่ะ
แม่ยืนให้มันขนาดนั้นดูแม่ตกปลาดิ ท่าก็ไม่ได้ละ เฮ้ยเต่า
เต่า ตะภาพ
โอ้ยเต่าภาพ
ไม่ใช่เต่าตะภาพ มันว่ายช้า
เต่าขึ้นมาแล้วเต่าขึ้นช้ากว่าเพื่อน ได้กินได้ไหม ได้แล้ว โอ้ลุ้นใหญ่เลยข้างบน
ว่าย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  เร็วเร็วเร็ว
ลูกเต่า โอ้ยตะไคร่น้ำเต็มตัวมาเลยอ่ะ ตัวยาวๆอ่ะ แล้วมันออกไปทางไหนตรงนี้เหรอ สระ
ไม่มี
ไปดูปลากันเรียบร้อยก็จะลงสระน้ำนะครับ ตอนนี้นางเอกของเรา 2-3 คนก็จะลงน้ำนะครับ คนนี้ไม่ลงครับ มาแล้วครับ อันนี้นางเอกรุ่นใหญ่ครับ
โอ้ย เวลาให้มันเลย มานี่เร็ว แม่ช่วยมันหน่อย เนี่ย มันจะจมน้ำ
จมแล้ว
กิ้งก่ามันอยากเล่นน้ำ
นึกว่ากิ้งกือเกือบวิ่งเลย
ไปเลยโดดลงไปเลย
โดดฝั่งโน้นตรงนี้ตื้นตรงโน้นลึก
เอาละครับ สองคนแล้วคนที่สามลงไป
พี่จะกลับบ้านแล้วเหรอ
โอเคจะกลับบ้านแล้วเหรอ
ไปเว้นก่อน
Bye.
บ๊ายบาย
Go home?
Yeah, shopping.
Shopping? Very good.
This week coming up.
Today?
This week.
Friday.
Yeah.
You can leave it here. We can go.
Okay.
อันนี้เอาใส่ เค้กไป
Today Father Day shopping, only shopping.
Oh, yes, shopping.
Father Day.
<laughs> All right.
กล่องนั้นเดี๋ยวเอาใส่เค้กกลับไปล้าง มาแล้วค่ะ
Bye bye.
บายบายเจอกันพรุ่งนี้
ครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบาย
เอาละครับครอบครัวนี้ก็จะกลับก่อนนะครับ วันนี้
อยากเล่นน้ำเลย
เด็กน้อยไม่ได้ชุดว่ายน้ำมาเลยไม่ได้อาบน้ำ รถซีเยอ
See you bye bye
ไอ ครับนางเอกของเราจะลงอีกคนนะครับ เอาตรงนู้นไปดูสัตว์ก่อนนะครับ มีอะไรมั่ง กวดไป
เอาขึ้นไป
อ๋อ ขึ้นข้างบนลูกอัน
มันหดได้ด้วยอ่ะ อุ้ยมันหดอ่ะ อุ้ยมันหด มันหดเหลือตัวนิดเดียวเองอ่ะ เบาๆนะเดี๋ยวมันเด้งเอาไปใกล้ๆเดี๋ยวไปใกล้ๆเฮ้ยมันตก เดี๋ยวอย่าแรงนะมันก็เด้ง
เคาะลงดินดิ เอาเคลียร์ตรงนั้น
เคลียร์ เคลียร์
ได้เคลียร์มันทำไมเอาหาไม้มาเคลียร์
ไม่แล้วเข้าหน้าหัวด้วย
ตัวอะไรเนี่ย แค่นี้ก็กลัวมันเอ้ยนี่ไงมีไม้เคลียร์ตรงนี้ เอาไปไหนล่ะทิ้งให้พ่อเลย
ใช่
ใช่มันอยากเล่นเมื่อกี้มันเดินวนวนวนอ่ะ มันชอบมากนะเล่นน้ำนะ แล้วมันไม่ยอมออกด้วยนะ มันจะลงคนแรกแล้วออกคนสุดท้าย
เล่นอยู่กัน3คนนะ แล้วก็
ไม่ใช่180หรอกดำลงไปยังไม่ถึงเลย
เอาเหรอ 180
หมวยกลัวน้ำลึกเหรอ
โอ้คุกกี้2 เมตร
เออ
ประมาณ2 เมตร
ก็สำหรับวันนี้เราก็จะล่ำลาบรรยากาศ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มุ่งสู่
กดไลค์
1,000 Subscribe นะ เพราะว่าYONJUNG channel ยังไม่ผ่านกฎของ YouTube นะครับ ก็มุ่งสู่ 1,000 sub ด้วยกันนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ